เฮ็ดอีหยังอะ
กำลังเช็คงานส่งให้อ้ายชายอยู่ทางอุบลครับ ตัวนี้อ้ายเพิ่นสั่งไกมา สั่งไกกับตอกนะ แต่เป็นไกสแตนเลสก็เลยต้องเช็คก่อนส่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ ไกก็มีเด้อครับเด้อ ไกนี่ล่ะ เอามาใส่จากผานี่ล่ะ นี่ เข้านิ่มๆ เลยครับผม นี่ เช็คไกก่อนส่ง เวลาส่งไปจั่งสิบ่ได้มีปัญหานะ มื้อนี้ก็มีงานส่งอยู่เจ็ดคู่ล่ะ แต่ว่ามื้อเช้าน่ะส่งไปแล้ว มื้อเช้าส่งไปสอง ช่วงบ่ายก็มีอีกห้า รวมเป็นเจ็ดนะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ ตัวนี้ก็เป็นงานที่อ้ายเพิ่นสั่งคู่กับผา ไอ้บ่แม่น คู่กับไกครับผม เดี๋ยวมาเทสเสียง เทสเสียงให้ฟังนะครับ เนี่ยเป็นงานตอกเนื้อครับผม ตัวนี้ก็ 350 บาทนะครับ รวมส่ง ถ้าเก็บปลายทางก็บวกอีก 50 นะครับ งานตอกนะครับ ตัวนี้ไปร้อยเอ็ดนะครับ ด้ามสีเหลืองนะครับ ก็เทสเสียงครับผม เป็นงานตอกเนื้อ สั่นง่ายนะครับ ตัวนี้งานนี้สั่นง่าย ตัวนี้คนเดียวนะครับ สั่งไปสามคู่เลยนะครับ อยู่อุบลนะครับ ก็ต้องขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ นะ เดี๋ยวมาเทสเสียงแต่ละคู่ให้ฟังครับ เพิ่นว่าขอด้ามเหลือง ไอ้ด้ามแดง ด้ามเขียว แล้วก็ด้ามน้ำเงินว่าซั่น จัดไปครับผม มักสีใดก็สามารถสอบถามได้เลยครับ มา ใกล้สิเข้าฤดูกาลแล้วล่ะ อ่ะ โอเคครับผม จัดส่งให้อ้ายชายเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ไป มันหมานครับ